ตอนนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกก็เดินทางมาถึงหน่วยเลือกตั้งแล้วนะคะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 2 แขวงสามเสนในเขตพญาไทนะคะที่บริเวณประดิพัทธ์ซอย 5 เรวดีเหนือนั่นเองนะคะซึ่งเวลาที่ท่านเดินทางมาถึงที่หน่วยนี้นะคะก็คือเวลา 9:20 น.นั่นเองค่ะ ขณะนี้นะคะท่านกำลัง ตรวจบัญชีรายชื่ออยู่นะคะโดยนำเอกสารมาและก็กำลังเข้าคิวนะคะเพื่อที่จะรับบัตรเลือกตั้งนะคะซึ่งตอนนี้นะคะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากนะคะมาทำข่าวอยู่ในขณะนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพสดๆในขณะนี้นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะท่านกำลังรอเข้าคิวเลยนะคะโดยถือบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยนะคะกำลังต่อคิวจากประชาชนนะคะซึ่งมีจำนวน เยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ประชาชนมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้านี้นะคะต้องบอกว่าลำดับของท่านในบัญชีรายชื่อนะคะคือลำดับที่210นะคะวันนี้ท่านแต่งตัวแบบสบายๆนะคะใส่เสื้อเชิ้ตและก็กางเกงนะคะเดินทางมานะคะที่หน่วยเลือกตั้งแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ท่านเดินทางมาคนเดียวนะคะแต่ถ้าพูดถึงครอบครัวด้วยแล้วนะคะยังมีครอบครัวของท่านด้วยนะคะภรรยาและลูกสาวนะคะที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้งนี้นะคะที่จะสามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ทั้งรองศาสตราจารย์นราพรจันโอชานะคะลำดับหมายเลขที่210ค่ะและลูกสาวของท่านนะคะนางสาวธัญญาจันโอชาและนางสาวณัฐาจันโอชานะคะลำดับที่211และ212ตามลำดับนะคะซึ่งต้องบอกว่าขณะนี้นะคะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากเลยนะคะเดินทางมาเพื่อที่จะรอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเข้าคูหา บัตรเลือกตั้งนี้นะคะก็กำลังรออยู่เลยนะคะซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะอำนวยความสะดวกนะคะผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆก็คือผอ.เขตเลือกตั้งนะคะซึ่งตอนนี้ก็อำนวยความสะดวกให้กับท่านด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะก็กำลังรอบัตรเลือกตั้งนะคะสำหรับบัตรเลือกตั้งนะคะบัตรสีเขียวนะคะก็คือบัตรแบบบัญชีรายชื่อนะคะส่วนบัตรสีชมพูก็คือบัตรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนั่นเองนะคะอย่างที่เรารู้กันดีนะคะบัตรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเลือกคนที่รักนะคะและแบบบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ท่านกำลังต่อคิวอยู่นะคะก็กำลังมองดูเจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทำงานอยู่นะคะ ต้องบอกว่าผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยนี้นะคะมีจำนวน 590 คนด้วยกันนะคะซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ทีมข่าวของเราเกาะติดอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งนี้นะคะก็มีจำนวนประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งประชาชนก็ให้ความสนใจมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศที่นี่นะคะต้องบอกว่าฟ้าฝนเป็นใจค่ะ แดดยังออกอยู่นะคะฝนก็ยังไม่ตกด้วยนะคะซึ่งประชาชนคนไหนที่จะเดินทางออกมาก็รีบออกมาใช้สิทธิ์ก่อนที่จะฝนตกได้เลยนะคะ และตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าที่หน่วยเลือกตั้งที่ 12 แขวงสามเสนในเขตพญาไทในเขตเลือกตั้งที่ 6 กรุงเทพมหานครบริเวณใต้ทางด่วนซอยประดิพัทธ์ 5 เรวดีเหนือแห่งนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีหลายๆคนให้ความสนใจนะคะนอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกแล้วนะคะซึ่งมีลำดับบัญชีรายชื่อที่ 213 นะคะใน จำนวนของผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์ได้นะคะยังมีอีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ที่ เป็นบุคคลสำคัญนะคะก็คือพลตำรวจโทวิบูลย์บางท่าไม้ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะซึ่งอยู่ลำดับที่ 206 นะคะ และตอนนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็กำลัง รอที่จะสัมภาษณ์ด้วยนะคะตอนนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลัง ลงลายมือชื่อนะคะเพื่อที่จะรับบัตรเลือกตั้งนะคะทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตเลือกตั้งค่ะ ต้องบอกว่า มีผู้ที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะ ทั้งคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะก็คอยมองที่หน่วยนี้นะคะว่ามีผู้สื่อข่าวจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะได้บัตรเลือกตั้งนะคะตอนนี้กรรมการเลือกตั้งก็กำลังพับบัตรเลือกตั้งของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่นะคะทั้งบัตรแบบสีเขียวและสีชมพูเลยค่ะ ซึ่งอีกสักครู่เดียวนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะเข้าไปที่คูหานะคะเพื่อที่จะกากบาท เลือกคนที่รักและพรรคที่ชอบนะคะและตอนนี้ก็เข้าไปที่คูหาแล้วค่ะ ท่านกำลังเดินทางเข้าไปที่คูหานะคะคูหามีอยู่5คูหาด้วยกันนะคะท่านเดินเข้าไปที่คูหาสุดท้ายเลยคูหาที่9นะคะ และตอนนี้ค่ะกำลังกากบาทแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวรวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะ ขณะนี้นะคะก็ เรากำลังรอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ กากบาทและตอนนี้ คาดว่าท่านน่าจะกากบาทเสร็จแล้วนะคะ และกำลังพับบัตรด้วยค่ะพับบัตรสีเขียวอยู่นะคะ และบัตรใบแรกค่ะที่ท่านหย่อนลงในหีบเลือกตั้งนะคะก็คือบัตร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะลงในหีบสีขาวนะคะ เป็นบัตรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนั่นเองนะคะ ตามมาด้วยบัตรสีเขียวค่ะคือบัตรแบบบัญชีรายชื่อนะคะหย่อนลงในหีบสีเขียวนะคะ ได้รับความสนใจจากผู้สื่อข่าวนะคะถ่ายรูปกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้ท่านก็ออกมาจากหน่วยเลือกตั้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมา รอสัมภาษณ์ท่านนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าท่านไม่แน่ใจว่าจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่าค่ะเพราะว่าทุกคนกำลังรออยู่นะคะว่าจะสามารถเข้าไปได้ไหมนะคะตอนนี้ท่านขึ้นรถแล้วนะคะขึ้นรถส่วนตัวของท่านขึ้นไปแล้วนะคะท่าทางจะไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศการเลือกตั้งนะคะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็เดินทางมาถึงหน่วยเลือกตั้งที่ 12 แขวงสามเสนในเขตพญาไทนะคะ